จูงกะแซมไซครบนะครบบวนเด้อนะครับ เออไงแน่นะครับ อ่า กล้วยศรีสะเกษ เอ่อดึงแซมไซเนาะบวยกลัวบวยจานะเตี้ยเฮ้ย เออ โตนมาโมนาจากะแพงได้คุไงเนาะอืม นะครับเออกล้วยศรีสะเกษกะวาวสินะโมได้เนี่ย เออ <laughs> เนาะสำเนียงไอ้สิสินะ กล้วยนาเขาเนาะนากล้วยสุรินทร์นาศรีสะเกษกะกล้วยกะสำเนียง สำเนียงของเอ่อให้นี่กะ คือมวยนะไหนคือคือก้อนกูไม่บวนเนาะ พอไปจีจังหวัดบันกันเนาะแล้วก็ ก็แต่สำเนียงนะนั่นคือยาว่ากล้วย กล้วยกำล้อนะไกนะนะครับเนาะ เออนะครับในกะ จึงจีบวย จัดเอียนอย่างเงี้ยเนาะอืมดึงดึงดึงจีบวยจัดเอียนนะครับเจ้าขนู หนุ่มเขมรณเตี้ยนะครับอืม โปรโปรขแมลโปรขแมลเออเออตัวคุยจีจีจียวงแล้วเนาะนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวดึงด้วย อ่าบ่จัดเอียนบางไงเนี่ยถึงมานบ่นะครับเดี๋ยวหุยหุยจีบวยเอ่อ โปรโปรขแมลนะครับจีเดี๋ยวจีจีเบิ่งเนาเนาะเราหุยจียวง ให้แล้วนะครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับปองปลายสมองสุบอนเนอร์นะครับเมื่อกี้ก็ทักทายเป็นภาษา บ่าวสวยเนาะ มานี่มาพอบ่าวเขมรคือเก่า บ่าวเขมรสวัสดีครับ จุงกะจุงกะ
จุกะจุกะครบครบนะ
อ่านะครับครับผม กะที่ได้มาหาอยู่หากินคือเก่า นะครับเพิ่นเป็นเสี้ยนเราตัวเสมอ โอ้ห้อยหนูแลนหลายเนาะ เนี่ยนะครับหมายแรกนะครับสีผ้าพี่น้องมาเบิ่งเนาะนะครับ อืมถ้าสิเว้าซวยหมดนี่ก็ เอ่อหลายท่านก็สิฟังบ่ออกนะครับ ก็สิปนผสมปนเปไปเนาะนะครับเอียนในภาษา ซวยก็เอื่นเอียนคือกันเด้อ ทับศัพท์ลาวนะครับ เขมรว่าหยังก็
ต้อง
ต้อง ต้องเขมรว่าต้องเอียน จะออกสำเนียงถือบ่บุ
ถูกต้อง
ต้องเนาะ นะครับ สานี่นี่ปรากฏว่าปีที่แล้วมานะครับบ่บ่ได้เนาะก็สิมาสัมเบิง นะครับเดี๋ยวตามไปพร้อมๆกันเนาะ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ถอดเสื้อถอดผ้าแล้วล่ะ <laughs> บ่าวเขมรผม สู้ๆบ่าวเขมรหนาวเนี่ยก็บ่เป็นหยัง นี่ผมบ่ลงไปจกได้ เปื้อนเสื้อผม หูพญานาคเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าโตสิใหญ่ปานใด
แต่บ่ฮู้ว่า ตัวของมันบ่
อืม ซ้ำที่แท่งถือก แท่งถือกแล้วมีปัญหาซ้ำสิจกหอด หนาวกะหนาวมือนี่ เออ เอาแล้ว สิได้มุดเอาละครับเบิ่งเบิ่งลักษณะของเหล็กแล้ว นะครับเหล็กนี่ประมาณเม็ด นะครับเหลืออยู่สำนันกับประมาณ
ผมมาเถิงมาเสร็จ
อ่าบ่ผมบ่จก <laughs>
มันคือสองตัวว่ะ
บาไง
แสดงว่ามันพับบ่
มามันพับฮอดแล้วบ่นั่น
หมดแล้ว
เข้าใจว่าบ่ฮอด
ฮะ
<laughs> ใส่ว่าบ่ฮอด
หอดอยู่ดิ
จะได้เจ้าก็ต้องได้เมบเอาเออเจ้าก็ต้องได้เมบโตแล้วจังสิได้มันน่ะ
โอ้ย
อาศัยจังซี่ล่ะครับผมอาศัยไอ้บ่าวเขมรเพิ่นได้ได้จกกันนะเพิ่นบ่ฮู้จักหนาวจักร้อนนะ
เออ
ผมบ่ว่าสู้นำนะครับ หาได้หมดมือนะครับแต่บ่จก ต้องต้องต้องเสี่ยงแล้วครับท่านผู้ชมเสี่ยงแล้วครับจังไดก็ต้องเมบ ถ้าบ่เมบบ่ได้ <laughs> เอาแล้ว อย่าให้หลุดได้ หลุดมามีเรื่องกันแท้ อืม คนคนโลโต้กับฮู้นี่บ่เส จับดีๆได้
คือจังสิขาด
เอาไอ้ซ้ำอีกซ้ำอีก มุดน้ำแล้วครับเอาแล้ว จับดีๆได้ ค่อยๆดึงค่อยๆดึง เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับเพื่อที่ใด นะครับอืม ค่อยๆลากมา ซาผู้ เอาเริ่ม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 สิขึ้นแล้วครับ รุ่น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 
หลุด
โอ้โห โอ้ หลุดว่าสั่นมีเรื่องแท้ โอ้ย
หลุดดีๆเว้ย
เกือบหลุดสู โอ้
แม่นสอง
บ่แม่นการทารุณสัตว์นะครับท่านผู้ชมนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับเพราะว่าอ่านเฮาก็หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตไทยอีสานเนาะนะครับ สองตัวนี่โลกลัวครับ เบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะหูแต่ละหูเป็นหูเก่าหลายปีผ่านนะครับเป็นหนูแน่ นะครับขึ้นเทิงแน่นะครับ เป็นหูนะครับหูมีแต่หูใหญ่ๆเด้ นะครับ ครับตัวนี้ บ่ท่านใดเพิ่นว่าคนละโตบ่เพิ่นว่านะ นะครับบ่มั่นใจนะครับแต่ว่าหูหูนี้เอามาแล้ว นะครับหูนี้เอามาแล้วนะครับ บ่ได้ถ่ายภาพไอ้เปลือยอิหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ <laughs> เออ มันเหตุการณ์มันภาพเป็นนะนะครับ เออก็เบิ่งเบิ่งเอาเนาะนายแบบหุ่น อ่าสี่แพ็ค มีว่า <laughs> อันผู้ทายเนี่ยวันแพ็ค โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชมโดนอีกแล้ว สานี่สามตัว โอ้ปลาเขามันลายอยู่ แต่เขาบอกเอาปลาเนาะ มาหลุนน้ำกันนะครับ สองตัวเมื่อกี้ก็ที่สองโลเนาะวะ บ่หอดสองโลก็แปะวะ
ถึงหาง
เพียงหาง ใหญ่ปะ บิดอยู่ได้นะ ถึงหางในระวังเลยนะโอ้ลบทางให้เพื่อนก่อนท่าน หนาวอีกแล้วครับท่านผู้ชมหนาวอีกแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิฟาดเอียนทางนี้สิเป็นการรบกวนเพิ่นหลีกทางให้เพิ่นก่อน
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็ถึกละ บ่ใหญ่ก็เอา หมดแล้วแม่นบ่ ก็สอนมากับมือครับท่านผู้ชม เป็นก็คือต้องแท่งเป็นแล้วก็จกเป็น เพราะว่าการจกเอียนในลังเทือนี่เอียนมันสิ ดึงเอียนขึ้นมาลักษณะใดเนาะนะครับมันต้องมี การเรียนเรียนเรียนรู้เนาะนะครับ แท่งถือตัวใหญ่ๆนี่ถ้าจกบ่เป็นนี่ก็โอ้ แต่เอาออกหูใหญ่ก็สิกัดมือเด้ กัดบ่ปล่อยซ้ำเตากัดล่ะพี่น้องเอ้ยเอาถือหัว นะครับอืมโอ้ ตาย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  ขาดนะครับเลือดสะเลย นะครับท่านผู้ชมนี่ เหตุที่เหตุแนวนั้นนะครับ การ ออกมาหาอยู่หากินกับบ่ได้ใส่หาถุงหาหยางมานะครับ บ่บ่มีถุงนะครับท่านผู้ชมนำสังเกตได้ ถือแนวนั้นนะนะ <laughs> โอ้ยอย่าแม่นเราคักเนาะ นะครับถุงก็บ่เอามานะครับ ได้เอาเอาเฟื่องนะครับถือเอา โอ้จะแม่นเราคักบ่าวเขมรเฮา ยังสนใจเลยครับนั่นบ่ท่านได้อยากพ่อเลยนั่น ได้สามโลเลยนั่น ฮะ เอียนบ่ ลงไปเอาดีล่ะ ครับสรุปแล้วเนาะนะครับบ่าวสวยกับบ่าวเขมรนะครับออกมามือนี้เนาะ โอ้ ลาบปากมีเลยท่านผู้ชมเนาะ สามโตนี่ก็สี่สองโลสามสี่โตเนาะ นะครับ อ่า
บวกน้ำอยู่บ่ตัวน้อย
นะครับก็ร่วมแล้วเนาะเอียนคือกันเนาะ โอ้นะครับ ก็เบิ่งแล้วนะครับก็ บ่ได้มาทรมานสัตว์นะครับเป็นการหานะครับอาหารเนาะ ตามวิธีอีสานบ้านเฮานะครับของแสบของนัว นะครับมื้อนี้ก็เอ่อพอสมาพาควรเนาะนะครับ กับบ่าวเขมรเนาะนะครับ อ่าสวัสดีครับจุงกะนะครับจุงกะบ่าวเขมรนะครับเป็นหมานนะครับมื้อนี้เพิ่นหมาน
โอ้กะ
นะครับอืมนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับเป็นวิถีชีวิตนะครับของอืมอีสานบ้านเฮาเนาะ เออหาอยู่หากินนะครับอืม เอ่อหลากหลายนะครับในเรื่องของการหากินเนาะหาหนู หาเอียนนะครับ ผู้มีสระตอนนี้ก็สิสูบสระเสลีเนาะ นะครับอืม ก็เบิ่งแล้วนะครับก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับอืม สำหรับคลิปนี้นะครับอืมแอดกับ บ่าวสวยเนาะนะครับบ่าวเขมรกับขอลาพาจากท่านผู้ชมนะครับไว้พอกันในคลิปหน้าเนาะนะครับ อ่าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ